สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HalouisHome นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซองคลุมการ์ดอีกแล้วครับผม แต่อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งครับผม นี่ครับ ของใหม่จาก Dragon Shield นะครับผม เป็น Perfect Fit นะครับผม อ่าเขาเขียนว่า Japanese Size นะครับผม หนึ่งร้อย มองกลับหัวเริ่มไม่เห็นแล้ว หนึ่งร้อย อันใช่ไหม ใช่ หนึ่งร้อย อันนะครับผม มีสองแบบนะครับ โดยที่อันนี้มันเขียนชัดเจนเลยนะครับว่า seal อะไรนะ sealable ป่ะ
Sealable
เออ มองกลับหลังอยู่นะครับผม ก็คือจะเป็นแบบนี้ครับผม เราใส่การ์ดเข้าไปใช่ไหมครับ ใส่ไปปุ๊บ มันก็จะปิดด้านตูดด้วย เป็น perfect อย่างนี้เลยนะครับกับอีกอันนึงนะครับ ก็คือเป็นแบบปกตินะครับ เสียบก่อนใส่ sleeve นะครับ ไป เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี นี่นะครับผมสำหรับซองคลุมด้านนอกของ sleeve นะครับ ผมยังคงแนะนำตัวเดิมอยู่นะครับ ก็คือบูชิโร่ตัวแข็งนะครับ แบบใสๆกับใสขุ่นนะครับผม มาเริ่มต้นที่เราแกะเอาการ์ดออกมาก่อนนะครับ ใสขุ่นครับ ใช้อึดถึกทนมากนะฮะผม นี่ตั้งแต่รีวิวไปยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ นี่นะครับ เราเอาตัวนี้ก่อนครับ หนึ่งร้อยใบนะครับผม โอเคมากเลยนะครับ โอ้ สัมผัสแรกครับ ลื่นๆนะครับ นุ่มๆนะครับผม เรามาลองดูกันนะครับว่าใส่ได้พอดีไหมนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะฮะผม ยัดไม่ยากนะครับ แรกๆก็จะแน่นๆหน่อย <laughs> นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ sleeve นะครับผม นะฮะ ด้านนี้นะครับ ให้ดูกันนะครับผม ชึบ โอ้ ใส่ง่ายแล้วพอดีมากครับผม เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับผม ขอดูหน่อยนะครับ ใกล้ๆ เหมือนไม่ได้ใส่เลยนะครับผม แล้วเราก็ใส่เจ้าซองคลุม sleeve อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคนรักการ์ดโคตรๆเลยนะครับงานนี้ ชึบ นี่ครับ จบครับผม ไม่หนาด้วยนะครับ ด้านใส เห็นไหมครับ เฮ้ย ของ ของมันโอเคมาก ของมันดีมากเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ผมจะยอมเสียเวลาแกะหน่อยครับ เพราะว่าเราจะเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ นี่ ที่แบบเป็นด้านเดียวนะ กับตัวนี้ครับผม ที่เป็น อึ๊บ ทั้งสองด้านนะครับผม อ๋อ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เอาไว้แปะตูดนะครับ เพิ่งเคยเห็นว่าเขาทำขนาดไซส์แวนการ์ดกับยูกิเนี่ยครับ ชึบ โอเค นี่นะครับผม อันนี้ไม่ต้องมีปัญหาแล้วครับ เราจะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปึ๊บ ใช่ไหมครับ เฮ้ย มันพอดีจริงๆนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปอย่างเงี้ยครับผม ปิดตูดครับนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะฮะ เรียบร้อยนะผมมันอยู่ไกลมือผม โอเค พอดีแบบนะครับ ไม่มีอะไรนูนไม่มีอะไรโผล่มานะครับ สัมผัสเรียบลื่นนะครับผม แล้วก็เราก็จะใส่อีกนะครับ ใน sleeve เหมือนเดิมนะครับผมใส่ยากไหม <laughs> ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกครับนะฮะปึ๊บจบแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยซองคลุมครับผมเนี่ยฮะ เรียบร้อย โอ้ สุดยอดครับผม นะครับ เห็นความต่างไหมครับ แทบไม่เห็นนะครับ เพราะว่าซองคลุมนี่เห็นไหมครับ ทนมากใช้มานานมากว่าจะไม่ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าฮะเป็นไงครับสำหรับเจ้าซองคลุมการ์ดตัวนี้ ผมว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็มันบางอ่ะ มันบางเห็นไหมมันไม่หนาเห็นไหมครับ มันใช้งานได้จริงนะครับเนี่ย เพื่อรักษาการ์ดสวยๆ แพงๆ ของท่านไว้ให้คงอยู่ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมนะ ตอนนี้ที่ร้าน HalouisHome มีขายนะครับ โดยที่ไซส์นี้นะครับผมที่ไม่มีปิดตูดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มี หนึ่งร้อย ซองนะครับผม แล้วก็แบบมีตัวปิดตูดนะครับผม ร้อย ซองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้มีขายแล้วนะครับ สนใจก็ทักเข้ามากันได้เลยนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้ครับผม Dragon Shield ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน HalouisHome ค่ะ